พี่มาทานกันเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วคุณพี่เร็วมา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 อาหารเต็มไปหมดเลย
เป็นกรดไหลย้อนกินไม่ได้
กินได้สิคะคุณพี่อ้าวแล้วไม่งั้นจะใช้ชีวิตยังไงอะ กินได้
ทอดก็ไม่ได้ น้ำอัดลมก็ไม่ได้
ฮะ
ของเผ็ดก็ไม่ได้
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
สวัสดีค่ะพี่แอนน้องๆทีมงานทุกคนทะเลาะอะไรกันเอ่ยเสียงดังไปข้างล่างเลยนะ
สวัสดีค่ะน้องออย โอ้มานั่งนี่มานั่งนี่เลยน้องออยมาก็ดีแล้วพี่ขอถามหน่อยคืออย่างนี้น้องออยพี่เนี่ยนะซื้ออาหารมาเลี้ยงกองแต่ปรากฏว่าพี่ๆเขาบอกว่าเขาเป็นกรดไหลย้อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยทานของทอดทานของเผ็ดแล้วก็ทานผิดเวลาไม่ได้
คือโรคกรดไหลย้อนเนี่ยคนไทยรวมถึงคนทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เป็นกันเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเรามีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่เปลี่ยนไปเนาะวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์เนี่ยก็เปลี่ยนไปต้องกลับบ้านดึกตื่นเช้าต้องไปทำงานอีกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหูรูดส่วนปลายของหลอดอาหารเนาะที่เชื่อมต่อกับกระเพาะอาหารนะคะทำงานผิดปกติค่ะแทนที่มันจะปิดกั้นไม่ให้กรดไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารเนี่ยแต่เมื่อมันไม่แข็งแรงอะค่ะหย่อนเสื่อมสภาพอะค่ะกรดก็จะไหลท้นกลับขึ้นมาในหลอดอาหารบางทีเนี่ยขึ้นมาภายในช่องปาก
อืม
ก็จะเกิดอาการแสบร้อนกลางอกแน่นหน้าอกบางคนคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจนะคะไปหาคุณหมอที่จริงไม่ใช่คุณหมอให้ยาลดกรดไปกินก็อาการดีขึ้นนะคะบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกจุกบริเวณคอนะคะนอนราบไม่ได้ค่ะก็จะมีอาการเปรี้ยวและขมที่คอได้ค่ะ
อ่า อืม ค่ะ
แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็อาจจะเกิดมาจากการที่เรากินอาหารมากจนเกินไปนะมื้อบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็จะมีมื้อสังสรรค์เยอะเนาะเรากินอาหารจนเยอะจนเกินไปอะค่ะเพราะขยายตัวเนาะกรดก็จะหลั่งมากขึ้นเกิดแรงดันมีแนวโน้มที่กรดจะไหลย้อนกลับขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้มีแนวทางป้องกันไหมคะถ้าสำหรับใครคนไหนที่ไม่อยากเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ
ค่ะก็อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะก็คือหนึ่งเลยอาหารกลุ่มที่มีไขมันสูงนะพวกของทอดของมันต่างๆนะคะยกตัวอย่างเมนูที่มีผัดน้ำมันมากๆนะคะก็อย่างเช่นผัดไทยหอยทอดผัดซีอิ๊วไก่ทอดหมูทอดไข่เจียวอะไรพวกนี้ค่ะ
โห ของโปรดทั้งนั้นเลยน้องออย
ใช่ไหมคะ
ใช
รวมไป่ถึงอาหารที่มีไขมันแฝงด้วยนะคะพวกนมเนยชีสเบเกอรี่
หืม
พวกครัวซองนะคะคุกกี้พายอะไรพวกนี้ค่ะ
ไอศกรีมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรอะคะน้องออย
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าพวกอาหารที่มีไขมันสูงอะค่ะมันจะไป ทำให้ในกระเพาะเนี่ยเกิดอาการย่อยนานนะคะคืออาหารคงค้างในกระเพาะนานนะคะก็จะมีแนวโน้มเนี่ยกรดเนี่ยมันจะหลั่งมากขึ้นกรดก็จะไหลย้อนกลับขึ้นมาได้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
นะอาหารอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะคะคืออาหารที่ทำให้เกิดกรดและแก๊สในกระเพาะค่ะนะก็คืออาหารพวกหมักดองนะคะอาหารพวกรสจัดเค็มจัดเปรี้ยวจัดนะคะหรืออาหารที่ทำมาจากถั่วเวลาเราทานอาหารประเภทถั่วเนี่ยเราก็จะเป็นไงคะบางคนก็จะบอกกินถั่วแล้วจะรู้สึกผายลมแล้วก็มีเลอขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้นะคะอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะคะก็คืออาหารที่มีคาเฟอีนสูงนะคะพวกชากาแฟช็อกโกแลตโกโก้นะคะ
อืม อ๋อ อ๋อ อือฮึ
น้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังค่ะกระตุ้นให้กรดหลั่งมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทำให้หูรูดเนี่ยปิดตัวผิดปกติได้ค่ะ
โอ้ยฟังแล้วน่ากลัวจังเลยและสำหรับใครคนไหนที่เป็นแล้วล่ะคะน้องออยควรมีพฤติกรรมการกินยังไงหรือควรมีวิธีการรักษายังไงคะ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะถ้าเป็นมากเนี่ยก็ไปพบคุณหมอก่อนเนาะคุณหมอก็จะให้ยาลดกรดมากินนะคะคือมันก็จะเป็นยาในกลุ่มที่ช่วยลดกรดนะอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นยาที่ช่วยในการทำให้ลำไส้เนี่ยกับกระเพาะเนี่ยมีการเคลื่อนตัวมากขึ้นนะแล้วก็จะไม่เกิดอาการแน่นท้องแล้วก็คุณหมอก็จะบอกให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะต้องเริ่มแต่การเคี้ยวเลยค่ะเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนนะคะแล้วก็ไม่ทานมื้อหนักจนเกินไปเพราะว่ากระเพาะจะทำงานหนักกินน้อยแต่บ่อยครั้งได้นะคะแต่อย่าบ่อยจนเกินไปนะคะเดี๋ยวน้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นมาได้ค่ะ
อืม อา อา
อีกครั้งนะคะกินเสร็จแล้วอย่าเพิ่งนอนราบนะคะ
อืม
อาจจะเว้นห่างจากชั่วโมงการนอนของเราสัก 3-4 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โฮ ไม่ได้เลยนะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอฟังแล้วมันเหมือนเข้าตัวเองหมดเลยอะ3-4ชั่วโมงเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะก็จะเป็นเวลาที่อาหารเนี่ยมันย่อยเสร็จแล้วแล้วมันจะเคลื่อนออกจากกระเพาะไปสู่ลำไส้เพื่อการดูดซึมค่ะ
เอาล่ะพี่ๆค่ะแล้วเนี่ยที่หนูซื้อมาเนี่ยจะเอายังไงดีอะ
ก็แบ่งๆกันทานแล้วกันนะคะอย่าทานเยอะจนเกินไปนะคะ
อ๋อคืออะถ้ามันมีอยู่ตรงนี้แล้วก็คือแบ่งกันทานคนละนิดคนละหน่อยได้แบบนี้นี่เองนะคะคุณผู้ชมค่ะอุ๊ยน้องออยมาได้จังหวะมากๆเลยวันนี้เรียกได้ว่าพวกเรานะคะชาวรามาวาไรตี้เนี่ยได้รับความรู้กันเยอะมากๆสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากจะหลีกเลี่ยงนะคะโรคกรดไหลย้อนนะคะยังไงก็อย่าลืมทานอาหารให้ถูกต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทานเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งนอนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆค่ะน้องออยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าน่าตื่นเต้นมากๆจะตื่นเต้นขนาดไหนนะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ